สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนทำกระทงในเกมซากุระนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างแรกกดไปที่เมนู และกดมาที่ Prop หลังจากนั้นให้เรากดมาที่ Pose Mode ด้านล่างค่ะ และกดมาที่ Talk Daily ด้านบนตรงนี้นะ ให้เรากดมาที่ลูกศรไปทางขวาตรงนี้นะคะ กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงท่าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ก็จะกดนานหน่อยนะ อ่ะ ก็คือท่านี้เลยนะคะทุกคน ท่าที่ เจ็ดสิบเจ็ด หลังจากนั้นให้เราไปที่หน้าเดิมเลย กดมาที่ไอเทมด้านล่าง และก็กดมาที่ Cooking Food นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ให้เราเลือกเป็นอันแรกเลยนะคะ ก็คือเลือกเค้กมานะคะ หนึ่งก้อน เฮ้ย อันนี้เป็นไก่นี่ไม่ใช่เค้ก ทุกคนถ้าสมมติว่าทุกคนไปสร้างของแล้วแบบกดผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไปกดกากบาทลบทิ้งเนี่ย ท่าของเราก็จะหายด้วยนะ พยายามอย่าไปกดกากบาทนะคะ แบบเปลี่ยนจากกดกากบาทเป็นเลื่อนของไปอยู่ที่อื่นแทนเงี้ยแบบหลบหลบก็ได้นะคะทุกคน ให้เราเนี่ยเอาเค้กเนี่ยมาวางแถวที่มือนะคะ ให้เหมือนกระทงก่อนนะคะทุกคน อ่ะ ตั้งมุมไว้ดีๆนะคะ พอเราตั้งแบบ เออ ตั้งแบบพอดีแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ทุกคน ทำการเปลี่ยนสีนะ แต่สีนี้จะไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคน เราต้องทำการเปลี่ยนสีให้เป็นสีพื้นก่อนนะคะ อ่ะ ให้เป็นสีพื้นขาวแบบนี้ก่อน แล้วก็ไปเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวนะคะ ก็จะเหมือนกระทงแบบนี้เลย อ่ะ ตอนนี้เราก็ทำตัวของกระทงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาเราจะมาทำส่วนของดอกไม้กันนะคะ ทุกคน กดมาที่ Garden นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา ให้เราเลือกมาที่อันนี้นะคะ ทุกคนเป็นต้นซากุระนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวหาต้นซากุระก่อนนะคะ ทุกคน อ่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนต้นซากุระ แล้วก็กดย่อให้มันเล็กๆนะคะ ก็คือเล็กไปเลยอะ่ะ ให้เป็นแบบเป็นดอกไม้ที่อยู่ในกระทงนะ แค่กระทงก็เล็กแล้ว แต่เราจะให้ดอกไม้เนี่ยเล็กกว่ากระทงอีก ไปอีกครึ่งเลย ครึ่งนึงของกระทงไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ไปวางไว้บนกระทงนะคะ เปลี่ยนสีได้นะ อย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นสีเหลืองกับสีม่วงแล้วกัน สีเหลืองก็จะเป็นแบบดอกดาวเรืองอะไรอย่างนี้ สีม่วงคือจำชื่อไม่ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นดอกดาวเรืองก่อน เห็นไหม สีเหลืองกับสีเขียวนี่เข้ากันมากเลยอะ อ่ะ แล้วก็ copy นะคะ ถ้าใครขี้เกียจสร้างมาอีกรอบนึงก็กด copy นะ จะได้แบบเหมือนอันแรกเป๊ะๆเลยแบบขนาดเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน แต่เราเปลี่ยนสีได้นะ อ่ะ คราวนี้เอาสีม่วง นี่เห็นไหมเราเผลอไปกด เออ อันนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนจากกากบาทเป็นเลื่อนไปข้างหน้าแทน ใครที่กด Copy ไม่เป็นแบบว่า Copy ของไม่เป็นก็คือไปดูในช่องเราได้นะ ช่องเราเคยสอน Copy ของไปแล้วนะคะทุกคน อ่ะแล้วก็จัดดอกไม้เรียงให้สวยๆเลยนะคะ เรียงดอกไม้ไปเรื่อยๆเลย ชึบ ไม่ให้ดอกไม้สูงเกินไปนะ แบบต่ำๆลงมานิดนึง อ่ะแล้วก็ต่ำลงมานะคะ ส่วนของดอกไม้เราก็เสร็จแล้วนะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำธูปนะคะ ทุกคน ธูปเทียนนะคะ ให้เราเลื่อนลงมานะ อ่ะ ไม่ใช่อันนี้นี่ กดต้นไม้ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ กดท่าก่อนนะ ให้เราเลือกเป็นต้นไม้อันไหนอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนขอเวลาแป๊บหนึ่ง อันไหนเอ่ยต้นไม้ ก็คือ ไม่ใช่ต้นนี้ อันไหนเนี่ย หายากมากเลยนะคะ หาไม่ได้หาไม่ได้ยากหรอก แต่เราหาไม่เจอเอง อ่านี่นะคะ ทุกคน อันนี้เลย กดปุ๊บ อ่า แล้วก็เดี๋ยวนะ ย่อให้ต้นไม้เนี่ยเล็กลงไปนะ คือเล็กมากๆเลย เพราะตอนนี้ต้นไม้สูงมากเลยนะ ย่อให้แบบเล็กไปเลยนะคะ เรา เรา เพราะว่าเราจะเอามาทำเป็นธูปนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราแค่ทำให้มันเล็กแบบผอมๆนะคะ เป็นธูปเป็นเทียน แล้วก็ อ่า ปรับให้เป็นสีธูปเทียนนะคะ ทุกคน แต่ในคลิปเราลืมเปลี่ยนสีนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคน อ่ะ แล้วก็ทำการกลับหัวนะ เพราะว่าธูปเทียนเนี่ยจะไม่มีต้นไม้ดอกไม้ติดมานะ ก็คือกลับหัวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับหัวก่อนปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวนะ กลับ กลับหัวให้มันตรงๆนะคะ ทุกคน อ่ะ พอเรากลับหัวตรงแล้ว เราก็ไปปักไว้ที่กระทงนะคะ ทุกคน ไปปักไว้ที่กระทงเลย อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะ ทำธูปหนึ่ง ทำอะไรอย่างนี้ ทำธูป เดี๋ยวนะ จะไม่ได้แล้วอะ ทำธูปหนึ่ง แล้วก็เทียนหนึ่งนี่แหละ ใครที่อยากใส่เงินลงไปก็ได้นะ ในเกมมีเงินอยู่ แต่ในคลิปเราไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ ทุกคน เราลืม แต่ว่าเงินในเกมก็ใหญ่มากเลยนะทุกคน อ่า ใส่เงินลงไปเลย อ่า เราก็จะได้เป็นกระทงประมาณนี้นะคะ ทุกคน คือเหมือนมาก ในช่องเราเคยสอนทำกระทงไปแล้วนะ หนึ่งอันเป็นกระทงยักษ์ด้วย แต่ว่าอันนี้จะทำให้แบบเหมือนจริงมากขึ้น ก็คือขนาดแบบเหมือนจริงอะไรอย่างนี้เหมือนจริงเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ข้อเสียของมันคือเวลาเราขยับอะไรเนี่ย มันจะไม่ติดกับมือเรานะ ก็เสียดายนิดนึงก็คือ อาจจะทำเป็นแบบว่า เออ ทำหุ่นก็ได้แบบว่าตั้งแบบหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยแบบหุ่นถือกระทงอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆก็ได้นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ